คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมกันแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกมบูอาร์ไคครับ วันนี้ก็มาถึงคิว ตัวละครแจกฟรีจากอีเวนต์นะครับผมคำเตือนแห่งไวยชด สุทธิศาสตร์แห่งคฤหาสน์แห่งการหลอกลวงครับ ก็คือตัวของน้อง YUZU นั่นเองครับผมนะต้องบอกเลยว่ารอบนี้น้องมาในสายของ mage นะครับ เรียกว่าขายความน่ารักครับผมของน้องแกได้อย่างดีมากเลยครับ แต่ต้องบอกครับผมตัวละครตัวนี้ไม่ได้มายีแค่ความน่ารักครับ การมาของตัวของน้อง YUZU ครับผมเป็นที่ถกเถียงกันมากเลยครับว่าเอาไงกับตัวละครตัวนี้ดี มันดูเก่งมากๆเลยนะครับผมนะสำหรับตัวของน้อง YUZU นะครับนะดังนั้นวันนี้ครับผมเราจะมาดูกันนะครับว่าเอ้ยตัวของน้องแกเนี่ยเราจะสามารถได้มายังไงบ้างนะครับผมรวมถึงความเก่งกาจของน้องแกดีกว่าครับ ขอเริ่มจากการพูดถึงในส่วนของ skill ต่างๆของตัวของน้องแกก่อนนะ รอบนี้ YUZU มาแปลกครับผม น้องแกมาเป็นสาย special นะครับนะ โดยหลักๆครับผมก็ยังคงตำแหน่งในเรื่องของตัวละครกระสุนแดงอีกเช่นเดิมนะครับนะอ่า อ่าเป็นในส่วนของ attacker ครับผมแนวหลังนะครับผมกระสุนแดงเกราะม่วงครับผมในเมืองสีเหลืองกลางแจ้งสีแดงในอาคารสีเขียวครับ มาพูดในส่วนของสิ่งที่มีการถกเถียงกันมากสุดก็คือ skill ของน้องแกนะครับนะค่าคอร์สห้าแพงไปนิดนึง แต่โอเคผลที่ได้มาถือว่าโอเคครับ โดยผมจะขออธิบายในส่วนของ skill สูงสุดของน้องแกก่อนเลยก็แล้วกันนะครับ YUZU ครับนะเมื่อทำการอัพจนถึงเลเวลสูงสุดแล้วนะครับผมความเสียหายที่กระทำนะครับผมจะสูงถึง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับผมนะในพื้นที่วงกลมที่เราทำการเลือกโจมตีจากนั้นครับผมจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูบริเวณโดยรอบพื้นที่นะครับ โดยศัตรูครับผมนะสามารถได้รับความเสียหายมากกว่า หนึ่ง ครั้งใน skill รอบนี้ครับผมพูดง่ายคือ ถ้าเกิดศัตรูเนี่ยโดน มีเป้าหมายที่มีขนาดใหญ่มากพอนะครับผมนะก็จะโดน skill ตรงส่วนนี้หลายฮิตตามไปด้วยครับนะ โดยความเสียหายครับผมนะที่กระทำในรอบที่สองเนี่ยก็จะเหลือแค่ สองร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะเดี๋ยวเรามาค่อยพูดถึงส่วนของวง skill ของน้องแกทีหลังนะครับผมตอนที่รีวิว skill ของน้องแกเรามาพูดในส่วนของความโหดของน้องแกก่อน คืออย่างแรกครับผมความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถามว่าแรงไหมแรงนะครับนะถือว่าแรงใช้ได้เลย และยังมี skill ครับผมที่โจมตีศัตรูบริเวณโดยรอบด้วยนะครับผมนะตามจำนวนของฮิตที่โดนนะครับนะก็แปลว่ายิ่งศัตรูเนี่ยโดนวงฮิตมากขึ้นเท่าไหร่ครับผม damage ก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วยนะครับนะและอย่างที่ทราบกันดีครับผมน้อง YUZU ครับผมนะตัวของน้องแกเนี่ยเป็นพวกตัวละครสายคีอยู่แล้ว ถ้าโดนหลายๆเข้าหลายๆทีครับผมและติดคิดหลายๆฮิตนะครับผมนะก็อาจจะเรียกว่า damage แรงถึงใจแน่นอนครับ Normal skill ครับผมทุกๆ สามสิบ วิครับผมจะทำการโจมตีพื้นที่ศัตรูในวงกลมนะครับผมนะ ความเสียหายครับผมอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาครับผม Passive Skill ครับผม Critical Damage ครับผมขาดไม่ได้อยู่แล้วสำหรับตัวของ YUZU นะครับนะ เจ้าแม่ Critical ครับผม YUZU Queen ของเรานะครับ Sub Skill ครับผมอันนี้ก็เป็นเบสเบสพื้นฐานเหมือนกันก็คือเพิ่มพลังโจมตีให้กับพื้นที่อ่าเพิ่มพลังโจมตีกับเพื่อนที่เพื่อนครับผมในปาร์ตี้นะครับนะ สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับอ่าก็ถือว่ารวมๆก็ถือว่าโอเคนะ มาดูในส่วนของการอัพปืนกันดีกว่านะครับผมนะ Passive Skill ครับผมนะเมื่ออัพขึ้นปืนสองครับผมจะได้ค่าคีเพิ่มอีกถึงอ่าหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับนะและก็ที่เหลือก็เป็น critical damage ครับและถัดมาครับผมนะเมื่ออัพครับผมเป็นปืนสามครับผมนะความสามารถพื้นที่กลางแจ้งครับผมก็จะกลายเป็นสีเขียวทันทีครับตัวของ YUZU ครับผมนะถ้าอัพเป็นตรงกลางแจ้งเป็นสีเขียวเนี่ยจะเรียกว่าสมบูรณ์เลยนะครับผมนะสามารถไปได้ทุกที่เลยทำให้ตัวละครตัวนี้ครับผมนะยั่วให้พวกเราอยากทำขึ้นห้าดาวปืนสามมากๆครับปืนสองได้ damage ปืนสามได้ออกพื้นที่นะครับผมนะถือว่าเฮ้ย skill กับความสามารถในการใช้งานถือว่าดีมากเลยนะครับ ทีนี้นะครับผมเรามาดูในส่วนของของอัพกันดีกว่า ของอัพ skill ครับผมนะก็จะเป็นพวกประเภทแฟนดิสนะครับนะอ่ะเดี๋ยวอัพสักเพลงหนึ่งครับผมนะ อ่านะครับจากหกร้อยครับผมนะตอนนี้ก็ขึ้นเป็นเก้าร้อยแล้วนะครับดีนะครับผมนะจากเลเวลสองเนี่ยก็คือเจ็ดร้อยเป็นเลเวลสามนี่คือเก้าร้อยครับผมอย่างที่บอกไปนะถ้าอัพถึงขีดสุดเนี่ยก็จะได้ถึง damage ถึง หนึ่งพันสองร้อย เลยครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่มี EX skill ที่สูงมากและก็แรงมากเห็นไหมตอนนี้ขึ้นพันแล้วนะครับผมนะถ้าเกิดเป็นเลเวลห้านี่ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย เลยเอาละนะแน่นอนครับผมถ้าพูดถึงตัวของ YUZU ครับผมอัพอะไรดีสุดครับ แน่นอนครับผม EX skill ครับนะโคตรสำคัญเลยเพราะว่า damage ของ YUZU มาจาก EX skill ครับที่เหลือก็อาจจะเป็นพวก skill รองครับผมนะที่เอามา buff เพิ่มโจมตีกับปาร์ตี้และอย่าลืมเพิ่มค่า critical damage ติดไปด้วยครับผมนะเวลาติดคีจะได้โดน damage แรงๆตามไปด้วยนะ อ่าส่วน normal skill นี่ถือว่าน่าสนใจต่ำสุดเลยก็ว่าได้นะครับเอาละนะทีนี้เรามาพูดในส่วนของของสวมใส่ครับผมก็จะเป็นถุงมือกิ๊บติดผมนาฬิกาอันนี้ก็ถือว่าเป็นของสาย damage นะถือว่าโอเคอยู่ เอาละปัญหาของการอัพ YUZU คืออะไรครับผมอย่างแรกเลยครับผมก็คือของน้องก็คืออัพมาจากกิจกรรมนะดังนั้นในการจะได้ของจากกิจกรรมของน้องแกนี่ก็คงต้อง อ่าอัด แต้ม action point พอสมควรแล้วครับนะมาว่าแล้วก็ไปดู แอล ทู ดี น้องกันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปดูในส่วนของการได้ของกัน เอาแล้วครับผมน่ารักมากเลยในส่วนของ แอล ที ดี ของอยู่ YUZU นะครับนะถ้าอยากได้ แอล ที ดี ของน้องแกก็แค่ยกระดับสายใยสัมพันธ์ครับผมจนถึงเลเวลห้าก็ได้มาแล้วนะครับนะ ส่วนของที่ใช้ในส่วนของการอัพตัว YUZU นะครับผมนะก็คือเศษของน้องแกก็ต้องได้จากตัวอีเวนต์อีเวนต์ของ YUZU ครับผมนะต้องเล่นในส่วนของตัวมินิเกมนะครับนะมินิเกมเนี่ยก็เข้าไปปุ๊บนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของตัวมินิเกมแยกต่างหากเข้ามาครับ
アリスならいつでもオーケーです。先生の準備は終わりましたか？
อ่าซึ่งมินิเกมครับผมนะก็จะแบ่งเป็นสองโหมดครับผมก็คือ normal กับ hard นะครับนะก็ต้องบอกเลยว่าสนุกทั้งนั้นเลยครับผมนะและแน่นอนครับผมของรางวัลครับผมนะก็จะดูในส่วนของการผ่านด่านของเราครับยิ่งเราผ่านด่านได้เยอะขึ้นนะเราก็จะได้ของรางวัลเยอะขึ้นตามไปด้วยครับแต่สุดท้ายไงก็ได้แค่สูงสุดก็แค่สองชิ้นนะครับผมนะต่อด่านเท่านั้นนะครับและเช่นเดียวกันครับผมเดี๋ยวเราจะมาเล่นให้ดูกันเลยนะครับนะว่าของน้องแกเนี่ยถือว่าน่าสนใจแค่ไหนโดยผมจะขอเล่นตัวของ อืมมีสองตัวครับผมนะก็คือตัวของอาริสนะครับผมและก็
ようこそ、先生。ゲームを開始するには、
YUZU นะครับ
おかえりなさいませ。
อาวุธการใช้งานจะแตกต่างกันออกไปนะครับผมนะ YUZU จะเน้นเรื่องการกระจายนะครับผมนะส่วนอาริสครับผมนะก็จะเน้นในเรื่องของการโจมตีข้างหน้านะครับนะ
そうです。先生がアリスたちのゲームを遊びに来ました。
ขอเอาอาริสกันละกันกันละกันนะครับนะหลายคนชอบน้องแกเอาจริงผมก็ชอบน้องแกนะ
アリス、
พอเสร็จปุ๊บครับผมนะก็จะเปลี่ยนเป็นแนวตั้งนะครับผมเราก็ขอปรับขนาดหน้าจอกันละกันก็จะประมาณนี้นะครับ
行きます。
ที่เหลือก็โจมตีไปเรื่อยครับผมเราก็จะทำการหลบซ้ายหลบขวานะครับตัวส่วนนี้นะ เวลาเราเคลียร์ด่านไปเรื่อยๆครับผมเราก็จะได้ของเยอะขึ้นนะ อ่าครับผมนะพอได้เสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมีเพิ่ม damage นะครับผมนะแล้วก็ยิงซ้ายขวาแล้วก็ยิงทะลุเกราะเอาเป็นเพิ่ม damage มาก่อนนะครับ จากนั้นก็เข้าไปครับผมเป็นแนวรบไลท์เลย ศัตรูจะโผล่มาเป็น random นะครับผมเราไม่รู้หรอกนะว่าด่านหนึ่งด่านสองจะเป็นเท่าไหร่ครับผมนอกจากพวกด่านของบอสเท่านั้นนะ เอาละครับผมทีนี้ก็จะเป็นเอาเป็นอะไรดี เอายิงเป็นยิงสองชิ้นข้างหน้ากันแล้วกันนะ เราสามารถเลือกของซ้ำกันได้ครับผมนะมันจะทำให้ผลของ skill แตกต่างออกไปด้วย
更新を目指しましょう。アリスが隣で応援してます。
อ่าโอเคตอนนี้อันนี้ผมยิงสองนัดศัตรูก็เสร็จละ ประชิดเกินไปก็ไม่ได้อ่าฮะ
はあ？アリス、攻撃します。やっ。
อ่าประมาณนี้นะครับนะ เสียเลือดไปเยอะเหมือนกันนะ
はあ？
やっ。
อ่าแพ้อ่ะประมาณนี้คร่าวๆครับผมให้ดูก่อนนะถ้าไปเล่นจริงจังๆออกมาเนี่ยถ้าเกิดเราเคลียร์ขึ้นมาปุ๊บเราก็สามารถจะได้ของแบบทีเดียวเลยนะครับ อ่ะแน่นอนครับผมว่าถ้าเกิดเราผ่านด่านขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดเคลียร์ได้ทันทีไม่ต้องเล่นทุกรอบได้นะครับนะซึ่งผมก็เคยเล่นเคลียร์เรียบร้อยครับผมนะโดยการใช้ YUZU นะครับพอเล่นขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถกดขึ้นมานะเพื่อรับของรางวัลได้ครับผมนะเราก็ได้เศษ YUZU มานะครับซึ่งต้องบอกเลยว่า ค่อนข้างจะได้ยากเอาเรื่องเหมือนกันนะ ดังนั้นเนี่ยการปั้นตัวละครตัวนี้ครับผมนะก็ต้องบอกเลยว่า มันก็ต้องมีการอัดคงอัดของพอสมควรเลยดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราคงต้องรอให้ดูกันในส่วนของการเวลาครับผมพิสูจน์นะครับว่าน้องแกน่าลงทุนจริงแค่ไหนนะครับนะแต่ต้องบอกเลยว่า skill เบื้องต้นของน้องแกอ่านแล้วน่าสนใจมากเลยครับนะ
準備は完了しております。
อ่ะงั้นต่อไปครับผมในส่วนของ gameplay นะครับผมขอตัวของ YUZU กัน อ่านะครับผมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวขอเซตนะครับผมให้ตัว skill ของ YUZU ขึ้นมาก่อนเป็นอันแรกครับ YUZU ผมยังไม่ทำการ up นะเพราะว่าผมก็อยู่ในช่วงของการชั่งใจว่าจะเอาไงกับตัวของน้องแกดีจริงมาเพราะว่าอ่าน skill ของน้องแกนี่คือน่าสนใจนะครับผมและก็น่าเล่นมากด้วยยิ่งที่เกิดเอาไปลง raid boss ไคเตนนี่โอ้ยน่าจะได้หลายฮิตเลยครับ
アリスがここにいます。アリスが手伝います。さあ、次々。
อ่าโอเคครับ นี่ครับผมนะมันจะแบ่งเป็นสองวงครับผมถือว่าวงกว้างใช้ได้เลยนะยิ่งถ้าเกิดศัตรูอยู่ในระยะวงเนี่ยก็ถือว่าทำ damage ได้หลายตัวเหมือนกันเดี๋ยวไอ้กลุ่มนี้คงไม่รอดแล้วล่ะแป๊บเดียวคงไม่รอด <laughs> อ่าโอเคไปดูกลุ่มหน้ากันดีกว่าครับ
目標を確認。
อ่าทีนี้ครับผมเรามาดูกันนะครับนะ damage ครับผม YUZU ครับผมกิ้งจากกล่องมานะครับผมนะจากนั้นน้องแกก็จะทำการโจมตีโจมตีเป็น missile นะครับผมอือและจากนั้นครับผมทำการโจมตีตูมเข้าไปครับผมสร้างความเสียหายครับจากนั้นก็จะแตกไปอีกรอบๆอีกสองอันนะครับผมนะยิ่งถ้าเกิดมีหลายศัตรูก็ยิ่งโดนมากขึ้นกว่าเดิมนะก็ถือว่าโอเคนะครับ
誰にも私を止められない。うん、いいねいいね。えー、面白い。死んだ。信じられない。覚悟しなさい。うん、オールクリア。綺麗になったね。
どうぞご堪能ください。さあ、次々。
อ่ะทีนี้เรามาดูเลือดบล็อกกันหน่อยดีกว่านะครับนะชัดๆครับ เอาละมา ดูบอสกันหน่อยนะครับนะผมก็พยายามทำให้บอสเนี่ยโดนวงกลมนะครับผมโดนหลายๆวงเข้าไปนะ อ่ะมาดูกันนะครับ ดูซิว่าจะได้ฮิตแค่ไหนครับผมกับเลือดบอสนะครับนะ Yuzu โจมตีไปแล้วนะครับ ตุ่มเข้าไปนะครับผมนะและก็อีกรอบๆอีกครับ อืมนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโดนสองฮิตนะเพราะว่าเผอิญวงของเรายังไม่กว้างพอนะครับ อ่าก็ถือโอเคครับประมาณคร่าวๆประมาณนี้นะที่เหลือก็ตืบได้เลยครับ
ここに置いておきますね。
มันต้องศัตรูต้องใหญ่พอจริงนะถึงจะสามารถทำได้หลายหลาย damage พร้อมๆกัน ดังนั้นตัวละครสำหรับตัวของ Yuzu ครับผมคงต้องรอดูอัปเดตต่อไปในอนาคตนะยังไงตัวละครตัวนี้ผมคงต้องกลับมารีวิวซ้ำอีกรอบหนึ่งหลังจากที่มีการใช้งานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับโอเควันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับผมที่รับฟังจนจบนะพบกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ